สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม อาโอ วี ครับผม เช่นเคยครับ มากับอ่ามากับโหมด hook war นะ ผมสุ่มได้ Arduin ก็เลย เออ เอามาเล่นเลยละกันนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไปเล่น Arduin เนี่ยในโหมด สิบ วี สิบ นะ ก็ค่อนข้างจะเล่นได้อยู่นะ Arduin ในโหมด สิบ วี สิบ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเป็นในโหมด Hook ล่ะ Arduin จะไหวหรือเปล่านะ ก็ทีมผมนะครับประกอบไปด้วย อิลูเมียนะครับ ยีน่า นาตยา แล้วก็ทรอนนะครับ โดนดึงอะ <laughs> เรียบร้อยเลยนะครับ ไม่เป็นไร เอาใหม่ ก็สกอร์ทีมตอนนี้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ ฝั่งตรงข้ามยังศูนย์อยู่นะครับ เฮ้ย ตีช้านะ <laughs> เลยเก็บคิวไม่ทัน แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว เอาใหม่ ฝั่งตรงข้ามมีเอลสุด้วยนะ เมื่อกี้เห็นกระสุนปริศนาบินมาอยู่ ไปเลยแล้วกัน มานี่ อีลิน มานี่ ได้หนึ่งแล้วครับ ได้หนึ่งแล้วก็ตุยต่อ เนื่องจากว่าไออาดูอินเนี่ยมันเป็นแทงด้วย fighter ด้วยนะ มันก็มี damage อยู่นะครับ แล้วก็รับ damage ได้ค่อนข้างดีนะ ถือว่าเล่นได้นะ ผมว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ulti ของอาดูอินในโหมดนี้เนี่ย มันสามารถข้ามฝั่งได้นะครับ เว- เวลาเราโดนดึงเนี่ย เราก็ใช้ ulti กลับไปที่ฝั่งของเราได้นะ
An ally has been defeated.
ฮันฮันเลน นี่ ได้สี่คิวแล้วทุกคนแป๊บๆ มันก็เล่นได้แหละ หรืออย่างคือฝั่งตรงข้ามมีแต่ตัวบางๆหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ เลยคิวได้ค่อนข้างเยอะนะครับ คือตอนเนี้ยไอ้พวก skill ของ Arduin เนี่ยผมไป อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอะ ติดมาจากไอ้โหมด สิบ วี สิบ อะครับ เนื่องจากว่าถ้าสองอะ ถ้า ถ้าในโหมด สิบ วี สิบ เนี่ยมันจะดูดศัตรูนะครับ เข้ามาในวง แต่ในโหมดปกติอะมันไม่ดูดไง ตัวอีกแล้ว สกอร์ตอนนี้นะครับ ทีมผม ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ฝั่งตรงข้ามยัง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่เลยอะ มานี่ ในเมื่อเราข้ามได้ครับทุกคน ยีนาตามมาด้วย นี่ ตายเลยวะ อ้าว ทรอน กลับได้ไหมนะ โดดไปอยู่เกาะตรงกลาง อ้า กลับมาได้เว้ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ฝั่งตรงข้ามยังศูนย์อยู่เลยอะ มานี่ ไม่ต้องดึงเดี๋ยวไปหาเอง นี่ โอ้ ออกเจาะเกาะกันมาหรือเปล่าเนี่ยฮึ ผมตายไปเท่าไหร่อะเจ็ดตัวแล้วทุกคน ฝั่งตรงข้ามยัง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่เลยอะ เป็นไปได้ว่าฝั่งตรงข้ามอาจจะ ไม่ค่อยได้เล่นโหมดนี้นะครับ อาจจะไม่ทราบว่า อ่า โหมดนี้จะชนะก็ต่อเมื่อเราอยู่ในวงนะ ยังไง ยังไง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วครับ แบบนี้น่าจะชนะนะ ไม่น่า ไม่น่าพลิกได้ละ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แบบนี้ มานี่ เย่ ชนะ ชนะแบบฝั่งตรงข้าม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อะ โหดมากทุกคน ถ้าถามว่า อาดูอิน เล่นได้ไหม บอก บอกได้เลยครับว่าเล่นได้สบายนะ เนื่องจากถึกแล้วก็มี damage ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะ